มาดูกันนะคะว่าถ้าเราจะปลูกบอนสีนอกตู้เนี่ยเราจะใช้วิธีการดูแลแบบไหนแล้วก็วัสดุปลูกแบบไหนนะคะ บอนสีต้นนี้นะคะปลูกนอกตู้นะคะ ซึ่งวัสดุปลูกเนี่ยโอ้โหยุบลงไปเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรับวัสดุปลูกให้น้องกันนะคะ อันนี้บอนสีเพชรมณฑลนะคะ กัดสีสวยมากนะคะ เป็นบอนสีแบบเอ่อก้านน่ะก้านก้านก้านแน่นก้านกลมนะคะ ก้านแน่นก้านกลมแล้วก็ใบแข็งนะคะ อันนี้ปลูกนอกตู้สวยนะคะ แล้วก็ถ้าแดดดีๆเนี่ย แดดจัดๆเข้มๆนะคะ แสงเข้มๆนะคะ มันจะกัดสีแบบนี้เลยนะคะ มาดูวัสดุปลูกนอกตู้กันนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นสามส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็แกบแล้วก็ใบก้ามปูนั่นเองนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีดินด้วยนะคะ ดินเนี่ยเป็นส่วนผสมสำหรับปุ๋ยที่เอ่อสำหรับบอนสีที่มันปลูกปลูกนอกตู้อ่ะมันจะต้องใช้ดินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมดินไปอีกหนึ่ง หนึ่งถึงสองส่วนด้วยกันนะคะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นวัสดุปลูกพวกพวกนี้กันนะคะ ตัวที่มันจะเก็บความชื้นได้ดีเนี่ยสำหรับบอนสีนอกตู้นะคะ ก็คือแกบกับมะพร้าวสับนี่แหละ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นบอนสีนอกตู้เนี่ย ถ้าความชื้นไม่ถึงนะคะ ใบใบมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อันนี้เดี๋ยวมาทำการมิกกันเลยนะคะ ตัวตัวปุ๋ยบำรุงนะคะ เราก็ใช้เป็นมูลไส้เดือนโรยลงไปบ้างค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ตัวที่มันเป็นที่จะทำให้บอนสีมันแบบมันเย็นน่ะ ก็คือแกบนะ แกบนะคะ แกบนี่แหละเป็นตัวแบบดูดน้ำได้ดีเลย ฉะนั้นถ้าปลูกนอกตู้นะ ถ้าใครมีแกบนะคะ เอาแกบปลูกนะคะ เป็นเป็นเป็นส่วนผสมก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นปุ๋ยบำรุงเนี่ยก็แล้วแต่เราจะใช้แบบไหนเลยนะ พอ mix กันได้ texture จะประมาณนี้ นี่นะคะ ดูดน้ำดีอมน้ำดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ดินลงไปอีกสองส่วนนะคะ ใส่ดินลงไปเพื่อมันเก็บความชื้นได้สูงอะค่ะ อ่า ดินร่วนนะคะ ดินร่วนเติมลงไปด้วยเลยดินร่วนตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็นวัสดุปลูกต่างๆ ที่มันเป็นวัสดุปลูกเก่าแล้วนะคะ มาผสมกับดินปลูกในสวนบ้าง เป็นดินถุงบ้างนะคะ แต่ดินถุงเนี่ยบอกตรงไม่ได้ใช้ ไม่ได้ซื้อมานานมากนะคะ หลายปีแล้วนะคะ เราทำดินใช้เองเนาะ จากจากวัสดุปลูกนี่แหละ เราปลูก เราปลูกอะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันแบบวัสดุปลูกเก่าแล้วเนี่ย เราจะเทกองกองรวมกันนะคะ แล้วก็ตากแดดให้แห้งนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคเนาะ แล้วเราก็เอาวนกลับมาใช้ใหม่นั่นเองนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางให้น้องกันนะคะ เอาเป็นกระถาง กระถางนี้ก็ได้กระถางนี้เลยนะคะ ข้างล่างเราก็จะใส่เป็นมะพร้าวสับ ลงไปเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ดินมัน หล่นลงไปนะคะ ให้น้ำมันระบายดีๆด้วยนะคะ ใส่มะพร้าวสับ ลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ เติมวัสดุปลูก ลงไป ประมาณหนึ่ง แล้วก็ <laughs> ดินยุบลงไปเยอะมากดู นะคะ มากลับกระถางกัน กลับกระถางกันนะคะ มือข้อมือแข็งๆนิดนึงนะ กลับกระถางออกมาเลย ดึงเลยนะคะ ดึง เนี่ยค่ะ ตัววัสดุปลูกเก่าเนี่ย เราจะเคาะออกไปบ้างก็ได้นะคะ หรือเราจะเอาแบบมาด้วยก็ได้นะคะ ดูนะคะ พอดีรากมันแบบเดินดีแล้วนะคะ เราก็ ตัว ด้านบนนะคะ เราก็แบบกระเทาะกระเทาะออกบ้างก็ได้นะคะ ที่ที่มันเป็นพวกดินแข็งๆอะค่ะ ดินแข็งๆแล้วก็กระเทาะออกบ้าง ตัวหน้าดินมันแข็งไปหมดแล้ว นะคะ หน้าดินมันแข็งมากอะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เนี่ยแล้วอย่างดินแข็งๆอย่างเงี้ยอย่าทิ้งนะคะ ทางนี้ไม่ทิ้งเลย ทางนี้แค่เอาไปตากแดดให้มันแบบร่วนๆนิดนึงใช่ไหมคะ แล้วก็มาผสมกับวัสดุปลูกเก่าที่มีอยู่อะค่ะ ก็สามารถกลับมาใช้ได้อีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการปลูกกัน หัวหัวเล็กนิดเดียวนะคะ หัวไม่ใหญ่มาก หัวไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ว่าอยู่นอกตู้แล้วหัวมันจะใหญ่ทุกพันนะ อันนี้คือเพชรมณฑล หัวไม่ใหญ่มาก เมื่อกี้จับจับดูแล้ว นะคะ เดี๋ยวเติมวัสดุปลูกลงไปใหม่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็สดชื่นขึ้นค่ะ จัดอยู่กระถางตรงกลางแบบนี้นะคะ ตัววัสดุปลูกใหม่เนี่ย เดี๋ยวพอมันเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะมี จุลินทรีย์ที่ดีนะคะ ในการช่วยย่อยสำหรับดินที่มันแข็งๆที่ติดไปกับรากรอบต้นนะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวมันก็นิ่มเอง อยู่ที่เราอะค่ะว่าเวลาที่รดน้ำเขาอะจะใช้ตัวไหนในการให้เขาช่วยย่อยนะคะ ทางนี้เนี่ยจะใช้แบบหลักๆเลยก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ในการปลูกไม้ประดับนะคะ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรใดๆเลย ที่ที่ที่มันนอกเหนือกว่านี้ค่ะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ มูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็เป็นสูตรน้ำหมักทำเองที่สวน นะคะ ใช้แค่นี้จริงๆอ่ะเนี่ยวัสดุตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบถ้าอยู่นอกตู้แล้วจะดีมากๆก็คือถ่านนะคะ ถ่านนะ ถ่านเนี่ยมันเก็บความชื้นแล้วก็เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ นะคะ แล้วก็เย็นด้วยนะคะ อ่า ปลูกประมาณนี้เลยนะคะสำคัญเลยนะคะก็คือ การปลูกบอนสีนอกตู้เนี่ยควรที่จะมีจานรองให้น้องนั่นเอง นะคะพอมีจานรองแล้วเนี่ยเวลาเรารดน้ำลงไปเนี่ย น้ำมันก็จะอยู่ใต้กระถางใช่ไหมคะความชื้นมันก็จะสม่ำเสมอ นะคะความชื้นจะดีนะคะรดน้ำแล้วก็หล่อน้ำเอาไว้นะคะนอกตู้ก็ปลูกได้ค่ะอันนี้ก็เป็นสูตรสูตรดินนะคะที่ใช้สำหรับปลูกบอนสีนอกตู้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ